เงินที่เห็นนะคะเป็นเงินทิปค่ะทิปจากการทำงานร้านอาหารไทยนะคะ ทุกวันหลังเลิกงานก็จะรับเงินสดเงินทิปนะคะ เป็นเงินสดก็จะโยนไว้ในกล่องโยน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 พอเต็มกล่องรองเท้าก็จะแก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 ะแล้วก็นับแล้วก็เอาไปฝากธนาคารค่ะก่อนโควิดจะมานะคะ กินช็อปเที่ยวแล้วก็ซื้อของให้คนไทยนะคะ ก็เก็บเงินได้1,200,000 บาทค่ะ ส่วนปีนี้ไม่ได้กินไม่ได้ช็อปไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะ เก็บเงินอย่างเดียวก็สร้างบ้านให้แม่หลังละ2 ล้าน แต่ยังไม่เสร็จนะคะ ก็จะเก็บเงินอีกล้านหนึ่งเพื่อทำ built-in ในห้องทางหลังอะค่ะที่ร้านอาหารไทยนะคะ กินข้าวฟรี2มื้อ ใช้ชีวิตอยู่ยังไงในอเมริกาไม่ได้ใช้เงินสักบาทใช้เงินผัวค่ะ ส่วนเงินเราทุกบาททุกสตางค์นะคะ เราเก็บค่ะ เงินผัวก็คือเงินเรา ส่วนเงินเราก็คือเงินเราค่ะปีนี้ทำงานเก็บเงินอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ได้ใช้ ถ้าจะใช้ก็คือใช้เงินผัวค่ะ เกาะผัวค่ะ ปีนี้ก็เลยเก็บเงินได้เยอะค่ะ